แห่งความคิดถึง ฟ้า ตรึง ให้หวนคนึงรำหา
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจสักครั้งพี่น้อง
แม้เพียงวันเดียว ไม่เห็นหน้า เธอ ร้อนรน เฝ้า กังวล หัวใจ ลอย เธอจากไป ใจ ห่วงหา นับวัน ตั้งตา เฝ้าหาเฝ้า คอย เหงาใจซึมโศกสวงและห้อย คอยหาเธอ หลับตื่นหา เธอ เรื่อยไป คิดถึงเขา ทุกอย่าง ไม่ว่างเว้น อารมณ์ โศกตรม หัวใจหวั่นไหว นั่งคิดนอนฝัน การงานก็ทำไม่ได้ คิดถึงเธอมากไป รู้ไหม ใครคิดถึงเธอ ถึงไกลห่างกัน แค่ ไหน หัวใจ ฉันอยู่ไกล เธอเสมอ นับวันคอยเฝ้าคอยมองเมื่อ เพ้อ กังวล คิดถึงเธอจน แทบขาดใจ
เพราะมากไอ้หนุ่มน้อย ข้าอยากจะรู้ เจ้าเป็นใคร เจ้ารู้หรือไม่ว่าตำหนักนี้ เป็นตำหนักของข้าบาสลองผู้ยิ่งใหญ่
หม่อมฉันขอถวายบังคมด้วยพะยะค่ะ หม่อมฉันให้นามว่าจันทิมา เป็นองค์ราชบุตรแห่งแผ่นดินพม่าใต้ ถึงแม้ว่าภายนอกของหม่อมฉันจะเป็นชาย แต่ว่าทั้งกายและใจของหม่อมฉันผู้นี้ หม่อมฉันเป็นหญิงนะเพคะ
เป็นหญิงแต่แต่งตัวเป็นชาย ข้านึกเอาไว้แล้ว ตั้งแต่เมื่อยามที่ข้าเห็นหน้าเจ้า ก็เชื่ออย่างสนิทใจว่าเจ้าคือผู้หญิง แต่ข้าอยากจะรู้ เจ้ามาที่นี่ จุดประสงค์ของเจ้าคืออะไร
ที่หม่อมฉันเดินทางมาในวันนี้ หม่อมฉันจันทิมา มีเรื่องเดือดร้อน อยากจะมาขอพึ่งบุญบารมีจากพระองค์ท่านเพคะ
จะพึ่งบุญบารมีข้า แล้วถ้าข้าช่วยเจ้า ข้าจะได้สิ่งใดเป็นสิ่งตอบแทน
พระองค์ท่านต้องการสิ่งใด หม่อมฉันมอบให้ได้ทุกอย่าง แม้แต่ชีวิตของหม่อมฉันจันทิมาผู้นี้ หม่อมฉันก็ให้ได้เพคะ
จันทิมา ข้ารับปากกับเจ้า ว่าข้าจะไปช่วยเจ้า แต่เจ้ากับข้า มีเรื่องต้องคุยกัน ราตรีนี้เจ้าอยู่กับข้าที่นี่ก่อน
ไม่ได้หรอกเพคะพระองค์ท่าน มันหมดเวลาของหม่อมฉันแล้ว อย่าลืมสัญญาที่ให้กับหม่อมฉันเอาไว้ หม่อมฉันจะรอพระองค์ท่าน อยู่ที่แผ่นดินพม่าใต้
จันทิมา
รีบมาหาหม่อมฉัน
ข้ารับปากแต่เจ้าต้องรอข้าก่อน
อย่าลืมสัญญา ที่ให้กับหม่อมฉันเอาไว้
จันทิมาเจ้าต้องอยู่กับข้าที่นี่ก่อน
หม่อมฉันจะรอพระองค์ท่าน
เหตุการณ์ในท้องเรื่องเงารัก
จันทิมา อยู่กับข้าที่นี่ก่อน อย่าเพิ่งจากข้าไป
รวมใจจะเป็นไปอย่างไรครับท่านผู้ชมที่เคารพ
จันทิมา เดี๋ยวก่อน
แต่ว่าความจริงก็ไม่ใช่
กลับมาก่อนจันทิมา
ความขวัญก็ไม่เชิง ราชบุตร ตกใจตื่นครับท่านผู้ชมที่เคารพ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นภาพ
จันทิมา
แห่งความฝัน คงฝันว่าจันทิมามาหา
จันทิมา
ชมบทบาทจากพระเอกตกเป็นข่าวกันต่อสำหรับจากนี้พี่น้อง
เดี๋ยว นาเทนที่ บรรทม มีสายลม พัดเย็น พระทรงฤทธิ์ นิมิตเห็น กลางดาวเด่น ดึกดื่น เธอชื่อว่าจัน ทิมา เป็นราชา พม่าตาย มาขอความ เห็นใจ ให้เรานี้ ไปหยิบยื่น จะว่าเป็นชายก็ไม่เชื่อ ทำไมเนื้อ เธอนิ่ม ดูหน้าก็โหนกอกก็อิ่ม พระอยากจะชิมจะชื่น จันทิมา จันทิมา เจ้าไปอยู่ที่ใด จันทิมา จันทิมา จันทิมาลอยมาแล้ว
เสียง
ลอยมาแล้ว
เป็นอะไรไป
หล่นตุ๊บ จันทิมา
เอ๊ะทำไมคันตูดก็ไม่รู้
ช่างสวยดี ใส่สีแดงๆเธอยิ้มแฉ่งคนสวย
อันเนี่ย
ใช่หรือเปล่า
คืออะไรเนี่ยพระบาทคืออะไรคะ
จันทิมาหรือเปล่าล่ะ
ไม่ใช่
ใช่หรือไม่
ไม่ใช่จันทิมา
อ้าว ไม่ใช่จันทิมาแล้วมาทำไมเนี่ย
ก็หม่อมฉัน
แล้วมึงทำท่าอะไรเนี่ย
อังสุไป
อังสุไป เห็นจันทิมาไหม
ไม่เห็นเลย
มึงมาเดินบิดไปบิดมากูก็จันทิมาเนี่ย
แล้วเกิดอะไรขึ้นนะพระองค์ท่าน
ก็จันทิมามาหาข้า จันทิมาเป็นคนตัวเล็กๆน่ารักน่ารัก
ใส่ชุด
แล้ว ใส่ชุด
จีสติงด้วยไหม
ไม่รู้แต่รู้แต่ว่าใส่สีแดงๆอ่ะ จันทิมา ใช่เลย
ใช่ป่ะน่ะ โอ๊ย
โอ้จ้ะ
ไอเบลไข่ออก
เจอจันทิมาแบบนี้ร้องไม่ถูกโอ้จันเอ้ยจัน โอ้จันเอ้ย กูร้องไม่ได้จริง
จันเอ้ยจันที่มา
จันทิมา
จะนอนต้องสวดมนต์
ฉันโสพีโสภาโอ้ จันทิมา
<laughs>
อุ้ยฟาบาทหยิกไข่ ฟาบาทเขาหยิกไข่เมื่อกี้
หยิกใคร
หยิกไข่
จันทิมา เฮ้ย มึงเป็นใครเนี่ย
ไอไปไม่กลับ
มีจะชูเปียกวะ มึงเป็นใคร
หุย จับมาได้ไม่ขยงเลย
เป็นใคร
ทองอ้น
มาใกล้ๆข้า
จับมือสิพระเจ้าค่ะ
มึงชื่ออะไร
โอ้เหม็นฮะ ทองอ้น
ไอ้ทองอ้น
ทองอ้นเองคุณเจ้าค่ะ
ไม่ใช่จันทิมาหรือมาทำไมวะ
ไม่ใช่ ก็เป็นห่วงฟาบาทเพื่อนฟาบาทเขาเป็นอะไรอ่ะ
มึงเห็นจันทิมาไหม
ไม่เห็นเลยฟาบาท
จันทิมาจันทิมาอ๋อ นึกออกแล้ว
ใส่สีอะไร
รูปร่างจันทิมาใส่สีแดงๆอ่อนๆไง
สี โอรสโอรส
อ่อน
เมื่อคืน
โอ้โห
ฝันไม่ดีเลย
เขาน่าจะมาแล้ว
ฝันว่ามีงูมากัด ที่แก้มข้างซ้าย
มา
นอนไม่หลับเลย
เฮ้ย
ก็เลย มาเดินเล่นดีกว่าเดี๋ยวรอให้ง่วงแล้วค่อยกลับไปนอนต่อ
จันทิมา
มายัง
จันทิมามาทางด้านโน้น
มาแล้ว
จันทิมา
อ๋อ
ใช่เลย โอจันเอ๋
เฮ้ย
ย จันทิมา
เฮ้ย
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 เจ้ามาหาพี่นี้
เจ้าเป็นอะไรวะ
ฮะ
มึงเจ้าเป็นอะไรเนี่ย
เจ้าไม่ได้เป็นไรมึงอะเป็นอะไร อะไรของมึงเนี่ยมีทัดหงทัดหูด้วย
หายสะบัดเป็นฮองเฮาเลย
มาได้ไงวะเนี่ย
จันทิมาหรือเปล่า
เฮ้ย
ขอเดชะ กระหม่อมฉันนางสุมาพะยะค่ะองค์บาสรอง
อังสุมา
ใช่พะยะค่ะ
ปะโถไม่ใช่จันทิมาแล้วมาทำไมเนี่ย
เป็นอะไรเนี่ยพระองค์
ฟาบาท
เอะอะโวยวายอะคะ
ไม่มีใครเห็นจันทิมาเลยเหรอ
ไม่มี
ไม่มีอะ
เห็นไหมจันทิมาเป็นใคร
ไม่เห็น
ไม่รู้เหมือนกันเพื่อนเห็นไหม
โอ้โห
เห็นเปล่า
เล็กเท่าลูกจันทร์เลย
จันทิมา จันทิมามาหาข้า
องค์บาสรองพะยะค่ะ พระองค์ตั้งสติดีๆก่อนพะยะค่ะประทับด้านบนก่อน ลองนึกให้ดีๆจันทิมาเป็นใครพะยะค่ะ
เมื่อหวนนึกถึงความฝัน ของแม่จัน
ไม่เห็นใครเลย
ที่มา ตอนพี่เอามือไปคว้า
ขวาอะไรวะนะ
เจ้ายังทำหน้า คืน แล้วพี่ก็จับตรงนั้น
จับจริงๆด้วย
แล้วฉันก็จับตรงนี้
ผมเคยเหรอ
แม้ อยากจะจับ อีกสักที
จับไปหมด
โถ พอดี ฉันตื่น เจ้าอยู่ ที่ไหนเล่าจันที่มา มาเข้า ฝันข้า อีกคืน
ขอเดชะพะยะค่ะ องค์กษัตริย์บาสลอง พระองค์เอาแต่